ผมเชื่อว่าคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับกำลังสนใจเกี่ยวกับการปลูกผักไฮโดรโปนิกแน่นอนครับ หลายๆคนสงสัยว่าผักไฮโดรโปนิกต้องปลูกยังไงนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ผมแค่จะมาแนะนำวิธีปลูกตั้งแต่เพาะเมล็ดจนสามารถเก็บผักกินได้เลยครับ โอเค มาดูกันครับ อันดับแรกนะครับผม อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ ก็มีตามนี้เลยครับ จะเป็นกล่องสำหรับเพาะเมล็ดนะครับ หาซื้อได้ตามร้านทุกอย่าง ยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็นำกระดาษทิชชู่นะครับ ประมาณ สองชั้นนะครับ มาวางซ้อนกันแบบนี้ครับ แล้วก็วางลงไปในกล่องนะครับ จากนั้นนะครับนำน้ำเปล่านะครับ มาเทใส่เพื่อให้กระดาษทิชชู่ของเราชุ่มนะครับ เทไปไม่ต้องเยอะมากนะครับ แล้วก็ทำให้มันชุ่มทั่วบริเวณทั้งหมดนะครับ แล้วก็เทน้ำที่เหลือออกนะครับ ไม่ต้องมีน้ำ ถ้ามีน้ำเมล็ดพันธุ์ที่เราเพาะอาจจะเน่าได้ครับ เทน้ำออกให้หมดเลย นี่ครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ของเรานะครับ มาดูวิธีสังเกตเมล็ดพันธุ์นะครับ ด้านบนนะครับ สังเกตว่ามันจะมีแหลมๆเล็กๆอยู่นะครับ อันนี้คือด้านที่ใบมันจะออกนะครับ ส่วนด้านล่างคือรากมันจะออกนะครับ เวลาเราเรียงเมล็ดตอนเพาะนะครับ เราจะหันด้านรากไปทางเดียวกันนะครับ ครับ สังเกตเวลาผมเพาะนะครับ ผมจะหันด้านรากไปทางเดียวกันนะครับ วิธีจะนำเมล็ดไปเรียงนะครับ นำตะเกียบก็ได้นะครับ หรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้ มาแตะน้ำให้ชุ่มๆนะครับ แล้วก็เอามาติดเมล็ดนะครับ แล้วก็ไปวางในกระดาษทิชชู่แบบนี้เลยครับ เรียงไปเรื่อยๆ ตามที่เราจะเพาะนะครับ เพาะเยอะก็เลี้ยงเยอะนะครับ เมื่อครบตามที่เราเพาะแล้วนะครับ ก็ปิดฝานะครับ จากนั้นนะครับผม เราจะนำกล่องไปแช่ตู้เย็นไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเมื่อผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เราก็จะนำเมล็ดพันธุ์ของเรานะครับ ที่วางไว้ในตู้เย็นนะครับ เอาออกมานะครับ ตอนนี้รากจะยังไม่งอกนะครับ ของใครไม่งอกไม่ต้องตกใจครับ จากนั้นเราจะนำมาวางไว้ในห้องนะครับผม วางตั้งแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนนะครับ จะเป็นด้านที่ใบจะออก ด้านล่างจะเป็นด้านที่รากจะออกนะครับ สาเหตุที่วางแบบนี้นะครับ เพื่อให้รากผักของเรานะครับ รากเมล็ดของเรามันจะงอกตรงนะครับ บางคนเพาะแล้วรากไม่ตรงนะครับ ก็เกี่ยวกับการวางนี่เลยนะครับ ถ้าเราเอารากชี้ลงด้านล่างนะครับ รากมันจะงอกลงด้านล่างชี้ตรงยาวเลยนะครับ เมื่อเราตั้งไว้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้รากของเมล็ดนะครับ จะงอกแล้วนะครับ นี่ครับ จะเริ่มงอกออกมานะครับ ยิ่งวางไว้นานนะครับ รากก็จะยิ่งยาวนะครับ นี่ครับ รากกำลังงอกออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เริ่มเอาลงฟองน้ำได้เลยนะครับ หรือใครจะเอาให้รากยาวกว่านี้ก็วางไว้อีกสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ รากก็จะยาวกว่านี้นะครับ รากยาวกว่านี้นิดนึงมันก็จะเอาลงฟองน้ำง่าย แต่ว่าถ้ายาวเกินไปมันก็จะเอาลงยากนะครับ เพราะว่ามันจะหักนะครับ จากนั้นนะครับมาเตรียมฟองน้ำนะครับ เพื่อจะเพาะเมล็ดนะครับ เราก็กดนะครับไล่อากาศออกนะครับผมเมื่อกดเสร็จนะครับ ฟองน้ำก็จะจมไปอยู่ในน้ำแบบนี้นะครับ ฟองน้ำจะเปียกชุ่มไปทั้งหมดนะครับ จะไม่มีรอยแบบแห้งๆนะครับ จากนั้นนะครับ คีบเมล็ดนะครับ นี่ครับ แล้วก็นำมาลงในระหว่างกลางของนะครับ เป็นมันจะเป็นรอยกากบาทไว้นะครับ ปักลงไปเลยนะครับ ระหว่างกลางของ อ่า กากบาทนี้นะครับผม เอาลงไปประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเอาลงลึกมากนะครับ เอาลงแค่รากนะครับผม แล้วก็ปักไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเอาลงฟองน้ำครบแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับผม ก็จะเห็นแค่เมล็ดนะครับ ส่วนรากก็จะปักลงในฟองน้ำเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับ นำมาวางไว้ในแดดนะครับผม ปักเสร็จต้องเอามาวางไว้เลยนะครับ ห้ามเอาไว้ในที่ร่มนะครับ ต้องวางตากแดดไว้ ไม่งั้นมันจะยืดนะครับ ต้องมีแสงแดดส่องนะครับ อย่างน้อยถึงหกชั่วโมงนะครับ ก็ผ่านไปประมาณ ห้าหก วันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับเมื่อต้นกล้าอายุประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ให้เรานำมือไปจับใต้ฟองน้ำดูนะครับ ว่ามีรากงอกออกหรือยังนะครับ ถ้ามีรากแล้วนะครับ เราจะนำต้นกล้าไปลอยที่น้ำปุ๋ยนะครับ พอตอนนี้ตั้งแต่หยอดเมล็ดเราลอยที่น้ำเปล่านะครับ แต่เมื่อรากออกแล้ว เราจะเปลี่ยนจากน้ำเปล่าเป็นน้ำปุ๋ยนะครับ คนที่ซื้อชุดทดลองปลูกผักไฮโดรโปนิกกับผมนะครับ ให้เติมน้ำให้เต็มถาดเพาะเมล็ด จากนั้นนะครับนำฝาของขวดปุ๋ยของเรามาเป็นถ้วยตวง เติมปุ๋ย เอ หนึ่งฝา และก็ปุ๋ย บี หนึ่งฝานะครับ จากนั้นคนให้เข้ากันครับ เมื่อคนปุ๋ยให้เข้ากันแล้ว เราก็จะนำฟองน้ำผักของเรานะครับ มาวางไว้นะครับผม ขั้นตอนนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ อย่าให้น้ำปุ๋ยมาโดนหน้าฟองน้ำนะครับ เพราะว่าจะทำให้เกิดตะไคร่เขียวบนฟองน้ำนะครับ อาจจะทำให้ไม่สวย หรือต้นกล้าเราอาจจะติดเชื้อได้ครับ ค่อยๆวางให้ฟองน้ำลอยอยู่บนเหนือน้ำครับ แค่นี้ครับผม ไม่ต้องทำอะไรต่อเพราะว่าต้นกล้ามีรากแล้วสามารถดูดน้ำได้นะครับ เมื่อผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ หรือต้นกล้าขนาดประมาณนี้นะครับ ก็สามารถนำลงปลูกได้แล้วครับ นี่ครับ รากเริ่มยาวแล้วครับ จากนั้นนะครับผม เราจะนำถ้วยปลูกของเรานะครับ มาตัดก่อนนะครับ เพื่อให้รากเดินได้สะดวกนะครับผม เราจะตัดก้นมันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ใช้กรรไกรตัดเลยครับ นี่ครับผม ตัดประมาณนี้ครับ เมื่อตัดแล้วนะครับ มาเตรียมกล่องโฟมที่เราจะนำลงปลูกนะครับ ใช้ถุงดำนะครับ มารองก่อนนะครับ เพื่อกันน้ำรั่วนะครับผม จากนั้นนะครับ นำน้ำเปล่ามาเติมได้เลยครับ จัดถุงให้เข้ากับกล่องโฟมครับ จากนั้นนะครับก็เติมน้ำให้เต็มกล่องเลยนะครับ เมื่อเติมน้ำเต็มกล่องประมาณนี้แล้วนะครับ ก็เติมปุ๋ยได้เลยครับ นำถ้วยตวงปุ๋ยนะครับที่ผมแถมให้นะครับ เทให้เต็มถ้วยเลยนะครับ ถ้วยนี้คือขนาด แปดสิบ ซีซี นะครับ ผมได้ตัดให้แล้วนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้แบบนี้เหมือนกัน มันจะง่ายนะครับ แปดสิบ ซีซี เติมลงไปในกล่องนี้ได้เลยครับ จากนั้นก็คนนะครับ เมื่อคนเข้าที่แล้วนะครับ ก็เติมปุ๋ย บี ได้เลยครับ อย่าเทลงจุดเดียวนะครับ เทกระจายไปทั่วๆครับ ถ้าเทจุดเดียวอาจจะทำให้เกิดการตกตะกอนได้ครับ จากนั้นก็คนเหมือนเดิมครับ เมื่อคนปุ๋ยเสร็จนะครับ ก็มาเตรียมต้นกล้าลงปลูกได้เลยครับ นะครับ ต้นกล้าจะประมาณนี้นะครับผม รากก็จะยาวประมาณนี้ครับ จากนั้นนะครับนำถ้วยปลูกที่เราตัดก้นเรียบร้อยแล้วนะครับ มาสอดเข้าแบบนี้เลยครับ สอดเข้าจากด้านล่างนะครับผม จากนั้นบีบฟองน้ำแล้วก็เอาเข้าไปแบบนี้เลยครับ เหลือไว้ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเอาเข้าสุดนะครับ จะให้ฟองน้ำโผล่อยู่นิดนึงนะครับ ประมาณนี้ครับ ครับมาดูอีกรอบครับผม เผื่อบางคนยังมองไม่ชัดนะครับ นี่ครับ ฉีกออกมาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมล้างตะไคร่น้ำนะครับ เพราะว่ามันติดใบเยอะเกินไปนะครับ ก็เลยล้างนะครับ ใช้น้ำเปล่าล้าง ถ้าของใครมันสะอาดก็ไม่ล้างก็ได้ครับ จากนั้นนะครับนำถ้วยมานะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ สอดเข้าไปครับ นี่ครับ แล้วก็บีบฟองน้ำยัดเข้าไปแบบนี้นะครับผม เหลือฟองน้ำไว้ประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ จากนั้นก็นำไปลงกล่องโฟม เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ น้ำด้านในกล่องโฟมนะครับ ควรสูงขึ้นมาถึงระดับก้นฟองน้ำนะครับ ก้นถ้วยปลูกของเรานะครับ เพื่อให้รากเดินได้ดีนะครับ ถ้าน้ำน้อยเกินไปนะครับ รากผักของเรามันจะสั้นแล้วก็น้อยนะครับ ทำให้ผักเราโตช้าด้วยนะครับ เมื่อผ่านไปประมาณ สามสิบ วันนะครับ ก็จะได้มาแบบนี้เลยครับ นี่ครับผม ผักก็จะโตแบบนี้เลยครับผม ผักอันนี้คืออายุ สี่สิบห้า วันนะครับ แต่นับจากวันที่เราเอาลงกล่องโฟมก็นับมาประมาณ สามสิบ วันนะครับ ครับวันนี้ผมก็แพ็คผักกับแม่นะครับ ไปส่งลูกค้าครับผม ก็วิธีปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ ไม่ยากนะครับ แล้วก็ไม่ง่ายนะครับ ใครสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะครับ หรือทักแชทมาทาง เฟซบุ๊ค ผมได้เลยครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้ครับผม สวัสดีครับ